โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผมบอยซิกนะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาคุยกันหลังเกมที่อาร์เซนอลเนี่ยเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์กันนะ ก็ต้องบอกว่าถึงแม้สกอร์จะดูดีก็ตามเก็บ clean sheet ได้ แต่บอกเลยว่าเกมนี้แม่งไม่ง่ายเลยครับกับการเจอเบรนท์ฟอร์ด เพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดแม่งอันตรายมาก โดยเฉพาะลูกทุ่มกับลูกเตะมุมแล้วก็วิธีการเล่นของเขาเนี่ย โอ้โห ต่อให้แบบผู้เล่นคุณภาพเขาไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่ว่าสร้างอันตรายให้เราได้เยอะจริงๆ แต่ว่าอาร์เซนอลเองเนี่ยก็นิ่งพอที่จะสามารถเป็นผู้ชนะได้ในเกมวันนี้นะครับ แล้วก่อนอื่นเลยก็ต้องขอชาบู มิเกลเมริโน่ก่อนเลยนะ วันนี้โชว์ผลงานยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ได้ไป หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์นะ แล้วก็ทำให้เราสามารถเอาชนะในเกมนี้ไปได้ ก็ต้องบอกว่าโหขาลากกันเลยแต่ละคนนะครับ เหนื่อยมากนะในวันนี้ แล้วก็มีตัวเจ็บด้วยก็เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ แล้วก็หลังจากที่อาร์เซนอลชนะเนี่ยนะครับตอนที่ผมอัดเนี่ยบอลมันจบไปแล้วนะก็ประมาณสักหกโมงเช้าได้นะครับอาร์เซนอลเองก็นำหัวตารางอยู่ตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น สามสิบสาม คะแนนนะครับทิ้งช่องว่างกับแมนซิตี้เป็น ห้า คะแนนเหมือนเดิมนะแล้วก็มีแอสตันวิลล่าเนี่ยไล่ขึ้นมาเพราะว่าเขาสามารถเอาชนะไบรตันไปได้เนอะส่วนเชลซีเนี่ยแพ้ให้กับลีดส์ยูไนเต็ดไปนะครับหนึ่งประตูต่อสามแล้วก็ลิเวอร์พูลเองเนี่ยเสมอกับซันเดอร์แลนด์ในบ้าน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ดูดีมากๆแล้วก็มีเกมสำคัญต่อไปกับแอสตันวิลล่านะครับก็ต้องไปวัดกันว่าจะสามารถเอาชนะวิลล่าได้หรือเปล่าซึ่งเป็นเกมสำคัญมากเลยนะครับในคืนวันเสาร์นะครับมาดูที่ สิบเอ็ด ตัวจริงของอาร์เซนอลก่อนละกันนะครับวันนี้ก็มีข่าวเรื่องของวิลเลียมซาลิบากับเลโอโดทอสซาที่อาจจะไม่พร้อมลงเล่นนะวันนี้ก็จัดเป็นชุดผสมแล้วก็มีการ rotation ผู้เล่นบางตำแหน่งด้วยนะประตูก็เป็นดาวิดลายาเหมือนเดิมนะแบ็คขวาวันนี้ใช้เป็นเบนไวท์แทนทางฝั่งของเยเลนทิมเบอร์นะครับแบ็คซ้ายเป็นคาราฟิออรี่เหมือนเดิมนะแล้วคู่เซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นมอสเคล่ากับอินคาบิเย่นะครับแล้วก็ซูบิเมดี้กับเดคไลส์นะครับโอเดกาดลงเป็นสามประสานมิดฟิลด์แดนกลางนะครับปีกขวาเป็นมาดูเอเก้วันนี้ลงเป็นตัวจริงแล้วก็ปีกซ้ายเป็นมาติเนลลี่เหมือนเดิมกองหน้าตัวเป้าเป็นมิเกลมาริโน่นะครับก็เรื่องของการจัดตัวเนี่ยผมมองว่า อ่ะวันนี้หลายคนนะผมเชื่อว่าอยากให้พักเดคไลส์หรือไม่ก็ซูบิมันดี้กันแต่ผมเชื่อว่าอาร์เตต้าก็คงรู้แหละว่าถ้าเราเลือกจะพักทิมเบอร์ไปแล้วเนี่ยในช่วงเวลาที่เรามีคู่เซนเตอร์อย่างมอสเคล่ากับอินคาบิเย่เนี่ยมันต้องมีสองเสาหลักอย่างซูบิมันดี้กับเดคไลส์ลงประคองทีมอยู่ด้วยในวันนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณจะไปใช้พวกตัวแบบคริสเตียนนอร์การ์ดหรืออาจจะเป็นอีธานเวเนลลี่หรืออาจจะเป็นทางฝั่งของวิกตอร์โยเคเลสลงกองหน้าตัวเป้าแล้วเอาเมริโน่ลงขยับมาแทนเนี่ยผมว่าโยเคเลสเองก็อาจจะยังไม่ได้ฟิตขนาดนั้นถ้าเกิดว่าโยเคเลสเขาฟิตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าอาจจะมีการหมุนเปลี่ยนผู้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์บ้างแต่ว่าอ่ะเกมนี้เข้าใจได้ว่าอ่ะกองหลังเรามันยังไม่นิ่งมันจำเป็นที่จะต้องใช้ผู้เล่นตัวหลักไว้ก่อนแล้วก็นาทีนี้เนี่ยเราขาดเดคไลส์ไม่ได้จริงๆว่ะนะครับมันต้องมีเดคไลส์อยู่ในสมการของมิดฟิลด์ของเราในตอนนี้นะครับยังขาดเขาไม่ได้ถึงแม้ว่าจะอยากพักเขาแค่ไหนก็ตามประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าอ่ะแล้วก็ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดวันนี้ก็มาในระบบหลังห้านะครับเล่น ห้า สาม สอง ห้า สี่ หนึ่ง นะครับประมาณนี้จัดมาหลังห้าตัวเลยแล้วก็มีการพักผู้เล่นตัวหลากหลายคนนะนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับมิเคลดัมสการ์ดหรือว่าทางฝั่งของเอ่ออีกอร์เตียโกนะครับ กองหน้าดาวซันโวของทีมก็ได้พักในเกมนี้เช่นกันเพราะว่าน่าจะมองว่าเป็นเรื่องของเกมกลางสัปดาห์แหละนะก็อยากจะหมุนเปลี่ยนผู้เล่นกันบ้างนะก็โอเคอยู่นะสิบเอ็ดตัวจริงของทั้งเราทั้งเบรนท์ฟอร์ดผมว่ามันก็วัดกันได้อยู่นะครับไม่ได้เสียหายอะไรขนาดนั้นนะส่วนตัวไม่ได้ติดใจอะไรกับการจัดสิบเอ็ดตัวจริงของอาร์เตต้านะนะครับวันนี้มาดูเอเก้กับมาร์ติเนลลี่เองก็ได้ลงโชว์ฟอร์มด้วยนะครับว่าเขาดีพอที่จะเป็นผู้เล่นที่มาเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงได้หรือเปล่านะก็ได้โชว์ผลงานกันไปซึ่งก็ต้องบอกว่าเริ่มเกมมาเนี่ยอาร์เซนอลทำได้ดีมากๆนะครับการเล่นต่อบอลกันไหลลื่นนะครับเวลาที่อาร์เซนอลมีมิเกเออทางฝั่งของมาร์ตินโอเดกาดเนี่ยลงเล่นบัญชาเกมเนี่ยผมว่าเรื่องของเกม control เนี่ยมันดีกว่าตอนที่ใช้เอเซ่นะครับเพราะว่าจังหวะลงมาล้วงต่ำเชื่อมเกมพาบอลขึ้นหน้าจ่ายบอลสร้างสรรค์แจกจ่ายซ้ายขวาอะไรพวกนี้ผมว่าโอเดกาดทำได้ดีกว่านะครับประมาณนี้นะมันก็เลยทำให้เกมของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็ไหลลื่นพอสมควรเหมือนกันอาจจะไม่ได้ดุดันมากไม่ได้หวือหวานะครับแต่ว่ามัน run ไปได้เรื่อยๆตามแบบฉบับของอาร์เซนอลอยู่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้มาดูเอเก้ ความสามารถเฉพาะตัวของมาดูเอเก้ผมไม่ได้มีติดใจนะซึ่งช่วงแรกในครึ่งแรกเขาก็ทำได้ดีนะมีโอกาสแบบได้จี้ใส่สร้างความกดดันให้กองหลังเบรนท์ฟอร์ดได้หลายครั้งแล้วก็ประตูแรกที่อาร์เซนอลได้มาเนี่ยมันก็มาจากมาดูเอเก้เหมือนกันเพราะว่าเป็นจังหวะที่มาดูเอเก้เนี่ยได้บอลจากโอเดกาใช่ไหมแล้วก็มีเบนไวท์เนี่ยที่เป็นตัว overlap ในเกมเนี้ยจะใช้จังหวะ overlap ค่อนข้างบ่อยประสานงานกันหลายครั้งเหมือนกันแล้วก็เป็นทางฝั่งของมาดูเอเก้เนี่ยรอเบนไวท์เติมมาแล้วไขว้บอลมาให้เบนไวท์เปิดเข้าไปให้มิเกลเมริโน่ได้หม่งนะครับอาร์เซนอลก็ขึ้นนำไปก่อนเลยตั้งแต่นาทีที่สิบก็ถือว่าเปิดเกมได้ค่อนข้างไวแล้วก็เป็นประตูที่เราต้องการมากๆแล้วก็ลูกเนี่ยผมบอกเลยว่าเบนไวท์แม่งเปิดโคตรดีเลยครับเปิดดีมากจริงๆก่อนหน้านั้นมันมีจังหวะที่มันหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วนะนะเป็นการประสานงานระหว่างไอ้มาดูเอเก้กับทางฝั่งของเบนไวท์เนี่ยแต่ว่าเบนไวท์เนี่ยเปิด cut back เข้าไปแล้วแบบมันไม่ได้มองอะไรเงี้ยไม่ได้เล็งแต่ว่าลูกเนี่ยทำได้ดีมากแล้วก็มิเกลเมริโน่นะครับเข้ามาถูกที่ถูกเวลานะระหว่างคู่เซนเตอร์แล้วก็หม่งเข้าไปกดลงพื้นเข้าไปแบบหมดจดอาร์เซนอลนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะแต่ก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยมันก็ดีต่อเนื่องมาอีกสักพักหนึ่งนะฮะแต่ว่า มันก็ปิดสกอร์ไม่ได้สักทีนะครับมีโอกาสยิงลูกซ้ำมีโอกาสจบสกอร์เนี่ยเราทำไม่ได้มีโอกาสยิงจากมาดูเอเก้แต่ว่าก็ยังไม่สามารถบวกสกอร์ที่สองได้นะครับแล้วก็มันมีช่วงเวลาที่เบรนท์ฟอร์ดอ่ะเขาก็ได้กดดันเราเหมือนกันจากลูกทุ่มแล้วก็ลูกเตะมุมแล้วผมบอกเลยว่าลูกเตะมุมของเบรนท์ฟอร์ดแม่งน่ากลัวมากเพราะวิธีการของเขาเนี่ยเขาใช้ผู้เล่นตัวใหญ่สามคนนะเข้ามาล้อมดาวิดลาย่าไว้ไอ้ลาย่าแม่งก็ต้องคอยผลักคอยอะไรออกไปแล้ววันนี้สิ่งที่ผมกังวลเลยก็คือคู่เซนเตอร์ของเราอ่ะมันไม่ใช่คู่ตัวหลักมันเป็นคู่ใหม่ซึ่งโดนบททดสอบมาในเกมเจอเชลซีมาแล้วมาเจอเกมแบบลูกกลางอากาศลูก set piece ลูกทุ่มอะไรอย่างเงี้ยจากเบรนท์ฟอร์ดแม่งอันตรายมากนะครับจริงๆแล้วเราป้องกันกันได้แบบ คือต้องบอกว่ามันเสียเปรียบอะเวลาเล่นแบบนี้เพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดวิธีการเล่นของเขาอะมันไม่ได้มีอะไรเลยเว้ยนะครับไม่ได้มีอะไรที่แบบพลิกแพลงอะไรขนาดเล่นตรงๆดื้อๆมีจังหวะ set piece ก็ทำมีจังหวะลูกทุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ดันผู้เล่นเข้ามาในกรอบหมดแล้วมันทำให้เราแบบรู้สึกกดดันอะมันกลายเป็นว่า ทุกครั้งที่เขาได้ลูกทุ่มหรือเตะมุมอ่ะมันคือสถานการณ์ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยถ้าเรากันไม่ได้เราก็โดนอะไรแบบนั้นนะแต่โชคดีที่ว่าเราไม่โดนกันสักเท่าไหร่เพราะว่าวิธีการเล่นของเขามันเอาตัวผู้เล่นตัวใหญ่ๆอ่ะสามคนมาล้อมลาย่าแล้วลาย่าสรีระมันตัวเล็กนะเวลาจะออกมาชกบอลอะไรมันค่อนข้างลำบากนะหลายๆครั้งบอลก็จะตกในกรอบเขตโทษก็มีเหมือนกันบางครั้งเราก็สกัดได้แต่ว่าลูกที่มันอันตรายก็มีเหมือนกันแต่อย่างดีที่ว่าดาวิดลาย่าเนี่ยป้องกันลูกโหม่งของไอชาเด้ไว้ได้นะครับก็มีจังหวะที่แบบเอ้ยโหม่งแบบจ่อๆเลยอะขึ้นแบบเทคตัวโล่งๆแล้วก็เดคไลท์ไม่ได้เล่นคาราฟิออรี่ไม่ได้เล่นแล้วก็ปล่อยให้ไอทางฝั่งไอชาเด้เนี่ยนะครับได้โหม่งจ่อๆยังดีที่ว่าลาย่าเซฟปลายมือปัดชนคานไว้ได้นะทำให้เรารอดจากการตีเสมอไปนะครับแล้วก็มามีจังหวะโชคร้ายอีกจากคริสเตียนมอสเคล่านะครับวันนี้ก็มีตัวเจ็บเพิ่มอีกแล้วนะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสถานการณ์ที่ไม่ดีมากๆเพราะว่าตอนนี้กองหลังเราอะนะครับมันเจ็บหลายตัวเกินไปแล้วโดยเฉพาะตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับวิลเลียมซาลิบายังไม่รู้ว่าจะกลับมาลงทันเกมเจอวิลล่าหรือเปล่ากาเบรียลมากาเยสก็ยังอีกพักใหญ่ๆแล้วก็ตอนนี้เราต้องการที่จะหมุนพักตัวผู้เล่นนะครับทำให้เราต้องส่งเยอเรียนทิมเบอร์ลงมาตั้งแต่แบบยังไม่จบครึ่งแรกเลยมอสเคล่าเองก็ต้องรอเช็คอาการดูนะครับว่าจะหนักหรือเปล่านะครึ่งแรกก็ยังรักษาสกอร์ไว้ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ประมาณนี้นะครับเริ่มครึ่งหลังมาผมบอกเลยว่าเบรนท์ฟอร์ด เกมมันกดดันใส่เราได้พอสมควรเหมือนกันนะครับมีโอกาสมากดดันเราจากลูกทุ่มลูกโหม่งแล้วผมบอกเลยว่าไอ้คาโยเด้แม่งทุ่มน่ากลัวชิบหายเลยครับหลายๆครั้งอ่ะผู้เล่นเบรนท์ฟอร์ดมันถึงบอลก่อนเราด้วยนะเว้ยนะเพราะผู้เล่นเขามันสูงใหญ่พอเราใช้ทิมเบอร์มายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กเนี่ยมันก็จะมีความเสียเปรียบเรื่องของสรีระนะครับแล้วก็อินคาบิเย่เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีรูปร่างที่มันสูงอยู่แล้วอ่ะนะครับเพราะงั้นก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้เป็นเกมที่ใครที่ได้ดูสดนะผมบอกเลยว่ามันเยี่ยวเหนียวมากนะครับกดดันมากๆนะเวลาที่โดนลูกทุ่มลูกเตะมุมแต่ละครั้งนะแต่ว่าอาร์เซนอลเองเนี่ยผมว่าวันนี้ ไอ้เรื่องโดนกดดันนะมันเรื่องนึงมันเป็นเรื่องของจังหวะของเกมบางทีเราสกัดออกหลังบางทีเราสกัดผิดพลาดหรือว่าอ่ะปล่อยให้เขาได้ทุ่มอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของจังหวะของเกมแต่ว่าเขากดดันเราได้แต่ว่าเวลาที่เราได้ครองบอลเนี่ยผมว่ามันก็มีช่วงเวลาที่ดีนะที่เราครองบอลได้ต่อเนื่องกดดันได้ต่อเนื่องก็ถือว่าโอเคเหมือนกันสำหรับอาร์เซนอลแต่ว่าช่วงท้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันมีปัญหาเหมือนกันกับเรื่องความเหนื่อยล้าของผู้เล่นนะครับเอ่อพอผ่านนาทีที่หกสิบไปเนี่ยทางฝั่งของ กุนซือของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเขาก็เปลี่ยนตัวสามตัวหลักนะลงมาจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับอีกอร์เตียโก้แล้วก็ทางฝั่งมิเคลดัมสการ์ดนะเกมของเบรนท์ฟอร์ดช่วงเนี้ยกำลังดีนะกำลังดีเลยแหละตั้งแต่เริ่มครึ่งหลังมาจนถึงนาทีหกสิบอะนะครับเบรนท์ฟอร์ดมันมีหือมีอือกับเราอะนะครับมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่เราจะโดนตีเสมอเหมือนกันนะครับทางฝั่งของมิเกล อาร์เตต้าก็มีการเปลี่ยนตัวเหมือนกันเพราะว่าอ่ะเปลี่ยนปีกสองคนเลยเพราะว่าวันนี้มาร์ติเนลลี่ได้ลงได้มีโอกาสลงเป็นตัวจริงเนี่ยเขาไม่สามารถโชว์ผลงานอะไรได้มีจังหวะได้ยิงครั้งหนึ่งนะครับในกรอบเขตโทษแต่ว่าก็ยิงข้ามคานออกไปแล้วที่เหลือก็คือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับอาจจะได้เรื่องลูกขยันคอยวิ่งคอยเชื่อมเกมอะไรอย่างเงี้ยพอได้อยู่แต่ว่าที่เหลือก็รู้สึกว่ามาร์ตี้วันนี้ยังไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่ในขณะที่มาดูเอเก้เนี่ยช่วงแรกวูบวาบแต่ว่าวันนี้มาดูเอเก้ผมก็มองว่าเขาก็ มันก็คืออีกเหตุผลหนึ่งนะที่ว่าทำไมเขายังแย่งตำแหน่งซาก้าไม่ได้อะเรื่องทักษะความเร็วอะไรมีทุกอย่างแล้วแต่ว่ามาดูเอเก้ตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะบางจังหวะเลี้ยงทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษเอาชนะตัวประกบหนึ่งต่อหนึ่งได้แต่ว่ามันก็เลี้ยงต่อจะผ่านตัวที่หนึ่งได้ปุ๊บไม่ทำไม่จ่าย จะผ่านตัวที่สองไปต่อแล้วมุมมันไม่มีมันจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยทั้งครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยฟอร์ม drop ลงไปนะครับจับบอลลั่นบ้างอะไรบ้างเลี้ยงไม่ผ่านบ้างอาร์เตต้าเห็นท่าไม่ค่อยดีแล้วนะครับก็เลยส่งทางฝั่งของซาก้ากับเอเซ่ลงมาอันเนี้ยผมมองว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะส่งมาเร็วขนาดนี้หรอกแต่ว่ารูปเกมอ่ะมันเสียไปแล้วนะครับปีกของเราเก็บบอลไม่ได้เอาตัวรอดไม่ได้มันก็ต้องใช้ตัวที่มันแบบมันมีความสามารถในการเก็บบอลอ่ะเข้ามาผมว่าอันเนี้ยอาร์เตต้าถือว่าเปลี่ยนตัวไวในช่วงเวลาเดียวกับที่ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเขาเปลี่ยนสามตัวหลักลงมาพอดีด้วยนะผมว่าอันเนี้ยอาร์เตต้าทำดีนะในจุดนี้แต่ว่าเราเสียโควต้าการเปลี่ยนตัวไปสองครั้งแล้วนะครับกับการเปลี่ยนตัวผู้เล่นสามคนนะครับเรายังเหลือเปลี่ยนได้สองคนแต่ว่าเหลือโควต้าอีกเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแล้วรูปเกมอ่ะมันก็สูสีมากๆช่วงเวลาที่อาร์เซนอลครองบอลได้ก็มีจังหวะสวนกลับอะไรก็มีเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะปิดสกอร์เพิ่มได้นะมีจังหวะที่ยิงลูกซ้ำจากมิเกลเมริโน่นะครับยิงด้วยขวาไปก็อ่ะสุดปลายเท้าแล้วนะครับวิ่งช้าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ประตูขึ้นนำ สองศูนย์ นะครับจังหวะลูกซ้ำของซาก้านะครับที่คาราฟิออรี่ได้ยิงช่วงท้ายซาก้าแม่งก็แปด้วยซ้ายแล้วก็ติดเซฟเคเลเฮอร์นะครับแปไม่ดีนะครับก็อดไปอีกนะก็รูปเกมกดดันมากจริงๆแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนน่ะ น่าจะมีวิจารณ์อาร์เตต้าว่าทำไมถึงไม่ส่งโยเคเลสหรือว่าผู้เล่นมิดฟิลด์ลงมาแทนเดคลันไลท์หรือว่ามิเกลเมริโนสักหน่อยแต่ผมจะบอกว่าอาร์เตต้ามันก็ต้องแบบ play safe เหมือนกันเพราะว่าโควต้าเปลี่ยนตัวของเราอ่ะเปลี่ยนไปสองครั้งแล้วมันหมายความว่าตั้งแต่นาทีที่สักหกสิบห้าเป็นต้นไปจนถึงเจ็ดสิบกว่าๆเนี่ยนะครับช่วงที่เราโดนเบรนท์ฟอร์ดกดดันเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนตัวได้เพราะว่าโควต้าเรามันเหลือแค่ครั้งเดียว นะครับถ้าเปลี่ยนเมริโนออกแล้วเอาโยโคเลสลงมาหรือว่าเปลี่ยนใครก็ตามหรือเปลี่ยนนอร์การ์ดลงมาพร้อมกันแล้วถอดเดคลันไลท์ออกไปเนี่ยรูปเกมของเราอ่ะมันยังไม่ได้ครองได้ขนาดนั้นแล้วถ้ามันมีใครเจ็บเพิ่มขึ้นมาสักคนหนึ่งเราจะเหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนทันทีในสนามเพราะงั้นตรงเนี้ยผมมองว่าผมเข้าใจได้นะว่าทำไมถึงเลือกส่งโยโคเลสมาในช่วงนาทีที่แบบแปดสิบกว่าๆไปแล้วก็ถือว่ายังไม่ได้ช้าเกินไปนะครับสำหรับผมนะเพราะว่าตอนนั้นน่ะเดคลันไลท์มันมีอาการบาดเจ็บขึ้นมาพอดีเพราะว่าวันนี้เดคลันไลท์เองก็วิ่งเยอะจริงๆช่วยเติมเกมเล่นเกมรับอะไรแบบแทบทั้งเกมอ่ะนะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรมากหรือเปล่าแต่ก็อยากให้เป็นอะไรมากละกันสำหรับเดคลันไลท์เพราะตอนนี้ขาดเขาไม่ได้จริงๆนะครับประมาณนี้จนสุดท้ายแล้วอาร์เซนอลก็มาได้ประตูปิดกล่องจากบูโยซาก้าเหมือนกันก็ถือว่าแก้ตัวได้ไวนะเพราะก่อนนั้นเนี่ยมีจังหวะที่ได้ยิงลูกซ้ำของคาราฟิออรี่ใช่ไหมแต่ว่าซาก้าเองก็แปไม่ดีติดเซฟแต่ว่าลูกเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะเป็นจังหวะกลางสนามเนี่ยแหละนะครับที่เมริโน่เนี่ยได้บอลแล้วก็แทงบอลไปให้บูโยซาก้ามีโยเคเลสวิ่งตีขนาบไปตรงกลางใช่ไหมแล้วซาก้าจังหวะแรกไม่ได้ยิงล็อกเข้าซ้ายนะครับหลอกผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดไปสองคนนะครับแล้วก็ซัดด้วยซ้ายเข้าไปยังติดเซฟเคเลเฮอร์นะแต่ว่าบอลมันก็เข้าประตูไปแล้วนะปัดออกมาไม่ทันนะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ก็ต้องบอกว่า สนุกนะครับสำหรับผมนะวันนี้เป็นเกมที่มันตื่นเต้นดีอะแล้วก็เล่นกันแบบเออตามแบบที่ตัวเองถนัดได้แบบดีทั้งคู่นะในมุมผมให้เครดิตเบรนท์ฟอร์ดด้วยนะครับที่ทำอันตรายให้เราได้ขนาดนี้แล้วก็อาร์เซนอลเองจริงๆก็ต้องได้เครดิตเหมือนกันวันนี้เล่นดีกันหลายคนนะผู้เล่นสำรองหลายๆคนได้มีโอกาสโชว์ฝีเท้านะครับแล้วก็ทำผลงานกันได้ด้วยนะครับอย่างเบนไวท์เนี่ยวันนี้ จริงๆอ่ะเบนไวท์อ่ะจังหวะเติมเกมอ่ะดีมากเลยนะรวมถึงลูกเปิดที่ทำแอสซิสต์ให้เมริโน่ก็ดีเหมือนกันแต่ว่าหลายๆครั้งอ่ะผมจะรู้สึกว่าเบนไวท์บางทีตีนแม่งเบี้ยวไปนิดนึงนะครับมีจังหวะที่แบบหลุดเข้าไปในกรอบหลุดเข้าไปในพื้นที่ดีๆโดยที่ไม่มีตัวประกบเลยแต่ว่าเปิดเบี้ยวเปิดไปนึกว่ายิงปลิ้นนะครับ สองสาม ครั้งอ่ะประมาณนี้ผมว่าเบนไวท์เรื่องเกมรับวันนี้ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าเรื่องจังหวะการเล่นกับบอลน่ะการวางเท้าอะไรเงี้ยอาจจะยังต้องใช้เวลาจูนอีกสักนิดนึงเพราะว่านานมากแล้วที่เขาไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับอันนี้ผมไม่ได้เป็นอะไรมากเบนไวท์ถือว่าผ่านอยู่นะครับคาราฟิออรี่วันนี้ทำได้ยอดเยี่ยมมีจังหวะที่สอดขึ้นไปได้ยิงแล้วก็การเชื่อมเกมการช่วยเกมรับอะไรทำได้ดีเลยมีจังหวะพลาดจังหวะหนึ่งที่ไปปล่อยให้ไอชาเด้ได้หม่งแล้วเราเกือบเสียประตูแค่ครั้งนั้นเลยนะครับที่เราพลาดนะครับกับทางฝั่งของเบนไอ เดคไลท์กับคาราฟิออรี่สองคนเนี้ยนะไปพลาดจังหวะนั้นแค่นั้นที่เหลือคือดีหมดนะผ่านอยู่นะครับคริสเตียนมอร์เคล่าวันนี้ผมรู้สึกว่ามอร์เคล่าจังหวะการแย่งหม่งชิงจังหวะหม่งช่วงแรกๆมีปล่อยให้เขาแบบเอ้ยได้ชิงหม่งก่อนหรือว่าปล่อยบอลตกประมาณ สองสาม ครั้งที่เหลือกำลังดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มาโชคร้ายมีอาการบาดเจ็บก่อนก็ให้คะแนนไม่ได้นะครับดาวิดลายาวันนี้มีจังหวะ super save แล้วก็การรับมือกับลูกเตะมุมก็ถือว่าทำได้โอเคนะมีจังหวะชกบอลออกได้ออกมารับบอลได้ถือว่าผ่านเลยครับกับการโดนกดดันขนาดนี้ลายาถือว่าดีนะวันนี้ไม่มีลายาผมว่าเกมอาจจะยากกว่านี้ด้วยซ้ำนะฮะซูบิมันดี้วันนี้ก็ประคองเกมได้ดีนะครับจังหวะการลงมาเชื่อมเกมนะเคาะบอลคุมจังหวะทำได้ดีเลยนะครับถือว่าตามมาตรฐานนะสำหรับซูเมนดี้นะอาจจะมีเสียเปรียบเรื่องของสรีระเวลาเล่นเกมป้องกันในกรอบเขตโทษสักนิดนึงแต่ว่าก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะครับถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็วันนี้เดคไลท์ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมฮะการเล่นเกมรุกเกมรับนะฮะดีแบบดีจนแบบผมไม่อยากจะพูดถึงเดคไลท์แล้วอะนะเสียดายตรงที่ว่าจังหวะที่เขาหลอกแล้วยิงไกลอะนะครับจังหวะนั้นไม่ได้เป็นประตูแล้วก็ลูกซ้ำนะซ้ำไม่ทันนะฮะประมาณนี้แล้วกันวันนี้เดคไลท์ก็ยังตามมาตรฐานเหมือนเดิมนะก็ต้องดูว่าอาการบาดเจ็บมันจะหนักมากหรือเปล่านะครับถ้าหนักมาเนี่ยผมบอกเลยว่าทีมเราแดนกลางมีปัญหานะนะเพราะว่านอร์การ์ดวันนี้เราเห็นแล้วว่าอาร์เตต้าไม่กล้าใช้นะครับส่วนมาร์ตินโอเดการ์ดวันนี้กลับมาลงสนามเป็นตัวจริงครั้งแรกในรอบหลายเกมเหมือนกันนะครับวันนี้ โอเดการ์ดเนี่ยตอนที่ผมนั่งดูไลฟ์อยู่เนี่ยหลายคนวิจารณ์เหมือนกันนะว่าจังหวะสวนกลับอะไรแบบนี้โอเดการ์ดบอลมันไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่แต่ผมจะมองว่าจังหวะสวนกลับผู้เล่นเบรนท์ฟอร์ดเขาก็สกรีนกันได้ดีนะเขามากรองได้ดีจังหวะสวนกลับเราบางทีอย่างเงี้ยเรามองไปเพื่อนเราตำแหน่งแม่งไม่ได้อะมันก็ต้องล็อกนะวนกลับมาใหม่มันทำให้เราเสียโอกาสในการสวนหลายๆครั้งเหมือนกันก็ต้องไปเน้นในเรื่องนี้เหมือนกันว่าจังหวะสวนกลับอาจจะต้องคมกว่านี้แต่ว่าโดยรวมในเรื่องของการ control เกมการแบบ การคุมเกมให้มันอยู่อ่ะผมว่าโอเดการ์ดวันนี้เล่นดีนะ ครึ่งแรกอ่ะดีมากครึ่งหลังก็สามารถรับมือได้ดีนะครับ ผมว่าโอเคอยู่นะกับการลงตัวจริงเป็นครั้งแรกในรอบหลายเกมถือว่าผ่านเลยครับสำหรับโอเดกาสภาพร่างกายก็ดูดีมากๆด้วยนะครับมาติเนลลี่วันนี้ผมว่ามาตี้ไม่ผ่านเท่าไหร่นะครับส่วนตัวผมมองว่ามาตี้ยังต้องเป็นตัวสำรองต่อไปถ้าอยากจะเป็นตัวจริงต้องดีกว่านี้ครับต้องมีประโยชน์มากกว่านี้ต้องทำอะไรได้มากกว่านี้ นะครับไม่ใช่แค่ว่าใช้ความเร็วแล้วก็เข้าทำอย่างเดียวเท่านั้นนะมาตี้อาจจะต้องใช้เฉพาะเกมอะนะครับหรือว่าตอนจำเป็นเท่านั้นจริงๆนะครับมาตี้ควรเป็นตัวสำรองมากกว่าวันนี้ไม่ผ่านนะในมุมผมนะครับส่วนมาดูเก้ จริงๆมาดูเก้ครึ่งแรกอะได้วูบวาบอยู่แต่ว่าด้วยความคาดหวังของผมอะ ว่ามาดูเก้ควรจะทำได้ดีกว่านี้ในหลายๆจังหวะนะครับช่วงแรกอะทำได้ดีแต่ช่วงหลังอะ มึงก็ทำได้ดีนะจังหวะที่ดวลหนึ่งหนึ่งแต่พอเข้ากรอบเขตโทษไปปุ๊บอะ เพื่อนมันงงเว้ยเพราะว่ามาดูเก้มันต้องลำก่อนอะนึกออกปะคือมึงต้องแบบ skill move ห้าดาวก่อนแล้วค่อยจ่ายค่อยทำได้เหรอวะ นึกออกไหมจังหวะง่ายๆอ่ะนะครับบางทีแบบเอ้ยกระชากผ่านตำแหน่งตัวที่หนึ่งไปได้แล้วเขาห่างแล้วเปิดได้เปิดเพื่อนจะได้รู้ว่าจังหวะเนี้ยเฮ้ยมาดูเก้แม่งเอาชนะหนึ่งหนึ่งได้แล้วจังหวะนี้เราวิ่งเข้าไปได้เลยเว้ยเพื่อนเดี๋ยวมันเปิดมาให้ มันจะได้รู้มันจะได้จูนกันได้แต่ว่ามาดูเก้บางครั้งตำแหน่งดีแล้วมึงก็เลี้ยงตะบี้ตะบันไปต่อเพื่อนมันก็จะไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วมึงเข้าไปในกรอบได้แล้วมึงจะทำอะไรต่อวะนึกออกปะมันเลยกลายเป็นว่าการประสานงานกันกับเพื่อนน่ะมันยังไม่ค่อยดีในพื้นที่สุดท้ายนะแต่ว่าเรื่องของการที่แบบเอ้ยเบนไวท์ overlap เราใช้เบนไวท์ในการเป็นตัวหลอกหรือว่าส่งให้อ่ะโอเค แต่เวลาจะไปเองอ่ะมันดูแบบมันดูเด็กไปนิดนึงในมุมผมตรงเนี้ยต้องพัฒนานะแล้วผมคาดหวังกับมาดูเก้มากกว่านี้เพราะงั้นวันนี้ยังไม่ผ่านนะครับสำหรับผมอาจจะมีช่วงดีแต่สำหรับผมยังยังไม่ดี นะครับยังยังยังไม่ดีพอต้องดีกว่านี้ครับสำหรับมาดูเก้ส่วนมิเกลเมริโนวันนี้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับถึงแม้ว่าวันนี้ Premier League เขาจะให้ทางฝั่งของเบนไวท์เป็น Player of the Match ก็ตาม นะฮะผมก็งงเหมือนกันว่าได้ไปได้ยังไงนะครับเพราะเบนไวท์จริงๆได้มันก็ได้แหละไม่มีปัญหาช่วยเกมรับเยอะนะครับแล้วก็มีแอสซิสต์ไม่มีปัญหาหรอกสำหรับผมแต่ว่า สำหรับผมนะคนที่ผมรู้สึกว่าอยากจะให้เป็น Player of the Match มากที่สุดคือมิเกลเมริโนนะเพราะวันนี้นอกจากเรื่องของการประตูทำประตูแล้วแอสซิสต์แล้วเรื่องของการเชื่อมเกมเก็บบอลทำได้ดีด้วยนะครับช่วยขยันเล่นเกมรับนะขยัน pressing แล้วก็เรื่องของการแบบคอยแบบคอยสั่งน้องๆในกรอบเขตโทษอ่ะผมว่าตรงเนี้ยมิเกลเมริโนวันนี้ดีมากๆนะเป็น Player of the Match สำหรับผมเลยอ่ะนะเล่นดีที่สุดแล้วในสนามในมุมผมนะก็วันนี้ถือว่าเป็นเกมยากเลยครับแล้วก็สามารถที่จะผ่านไปได้นะทำให้เราสามารถลดเอ่อเรียกได้ว่ารักษาช่องว่างกับแมนซิตี้ได้ต่อแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีนึงในเกมเจอกับแอสตันวิลล่าละกันเนาะวันนี้ผมอาจจะแบบไม่ได้ลง detail เยอะนะเพราะว่าเออเดี๋ยวผมมีไปต่างจังหวัดวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวตอนเนี่ยเดี๋ยวผมรีบไปนอนตอนนี้หกโมงเช้าแล้วรีบไปนอนแล้วก็เดี๋ยวตื่นมาแล้วก็ไปต่างจังหวัดไปพัทยานะครับก็อาจจะแบบมาแบบลวกๆรีบๆลิ้นพันกันนิดนึงเพราะว่าน่าจะไม่ได้มีตัดช็อตอะไรที่แบบผมแบบเบอร์เบอร์ออกนะเพราะวันนี้ผมดูบอลนานว่ะแล้วมันดึกด้วยแล้วก็ ช่วงหลังบอลจบแม่งมีการคุยกับช่องแชทเยอะอะไรแบบนี้ก็เลยแบบเออมันล้านิดนึงยังไงขออภัยด้วยละกันนะครับที่เสียงไม่ค่อยเต็มนะครับประมาณนี้แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวกลับมาจากไปต่างจังหวัดนะครับก็เกมเจอวิลล่าก็น่าจะมาแบบ จัดเต็มเหมือนเดิมนะนะครับก็เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์เลยละกันยังไม่รู้ว่าจะมีคลิปก่อนเกมวิลล่าหรือเปล่าก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะแต่เกมนี้ผมอยากมาอัดหลังเกมเพราะว่าเกมมันสนุกจริงนะคือบางคนอาจจะแบบตื่นเต้นแบบลุ้นอะไรแบบนี้แต่ผมว่ามันเป็นเกมที่แบบคุ้มค่ากับการนอนดึกอะในมุมผมนะเพราะทั้งสองทีมแม่งเล่นกันสนุกมากอะนะสนุกกับตอนที่แบบเจอสเปอร์อีกอะในมุมผมอะแม่งตื่นเต้นดีผมชอบนะแบบดูแล้วแบบมันอะดรีนาลีนมาสูบฉีดดีประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็อ่ะสำหรับวันนี้ก็มีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเราไว้เจอกันเกมเจอวิลล่าแล้วกันนะครับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมฟุตบอลไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี eFootball หรือ เอฟ ซี Mobile ราคาถูก ขอแนะนำ Over Top Up มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน และจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานมากกว่า ห้า ปี เติมผ่านเว็บได้ง่ายๆด้วยตัวเอง หรือจะทักแชทก็ตอบไวเหมือนกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างจัดไปครับผม